สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะไปอัปเดตสถานการณ์ความรัก แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนามิถุนในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองไปอัปเดตนะคะ สถานการณ์ความรักแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับชาวมิถุนกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือสถานการณ์และแนวโน้มของชาวมิถุนนะคะ ในช่วงมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า แต่ก่อนอื่นเราจะลองไปเช็ค energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวมิถุนเองนะคะ ในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ energy ตัวตนนะคะ Five of Wands Five of Swords นะคะ Nine of Swords แปดไม้ King of Wands และ The Hangman ในช่วงนี้คุณอาจจะยังรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ แล้วก็อาจจะปวดหัวนะคะ มีความเครียดได้เหมือนกันนะคะ มี energy ของความเครียดเนาะ คิดมาก อาจจะคิดมากในสิ่งที่เอ่อเคยมีเรื่องมีราวนะคะ หรือว่าเคยทะเลาะเบาะแว้งนะคะ แล้วก็ปัญหาอาจจะมีในเรื่องของอีโก้ด้วย มีในเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ได้นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับมีการโต้แย้งถกเถียงกันนะ แล้วก็มีคนเดินออกไปนะคะ เดินออกไปในลักษณะที่ว่ามันทิ้งความคิดมากวิตกกังวลไว้ให้กับเรานะคะ อย่างไรก็ตามคุณเหมือนกับยังคาดหวังนะคะ ในเรื่องของการที่จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่าอยากจะให้มีการติดต่อมานะคะ การพูดคุยกับใครคนนั้นเนาะ เพราะว่าใครคนหนึ่งซึ่งเขาเขามีเสน่ห์กับคุณมากๆนะคะ เขามี passion กับคุณ เคยมี passion กับคุณเนาะ แต่ในตอนนี้นะคะ มันเหมือนเป็นอะไรที่ยังดูเป็นลักษณะของความนิ่งเงียบนะคะ หรือว่าความที่ไม่ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอะไรมากนักนะคะ คุณเลยอยู่ในสภาพที่เป็นลักษณะของ Hangman คุณก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกัน ที่ไม่ได้สามารถทำอะไรได้มากกับความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะ คนที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เอาล่ะ เราลองไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้าง energy ของเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ สิบดาบ โอ้ energy ของเขานะคะ ดูมีความเจ็บปวด Knight of Wands The Wheel ห้าเหรียญ และแปดถ้วยนะคะ เป็น energy ของดูเหมือนว่าเขาได้ พยายามที่จะ move on หรือว่าเดินหันหลังจากไปนะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยตัวตนของเขาค่อนข้างมีความเศร้าเสียใจอยู่เหมือนกันนะคะ มีความเศร้าเสียใจเจ็บปวดคิดถึง เขาก็มีความ เขามีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันมีปัญหาหรือว่ามันเป็นอะไรที่ มันไปต่อได้ยากนะคะ หรือว่ามันจำเป็นที่จะต้องจบลง แล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่ เสียใจในลักษณะที่ว่าเขาเหมือนกับ โดน โดนแทงข้างหลังอะไรแบบนี้นะคะอืมมันเป็นความเสียใจที่แบบมันลุกขึ้นมาได้ยากนั่นเองนะเขายังมี ในเรื่องของ passion อยู่นะคะ แต่เขายังมีความโกรธนะ เขายังมีความโกรธ ความโกรธแค้น โกรธเคือง แล้วเขาพยายามที่จะ move on ให้ได้นะคะ เขาพยายามคิดว่า เขาจะต้องค่อยๆปล่อยเรื่องนี้นะคะ ให้มันผ่านไป ถึงแม้ว่าเขาจะมีความเศร้า มีความเสียใจ มีความคิดถึง นะ มีความอะไรอาวรณ์ เขารู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างด้วย แต่เขาพยายามที่จะตัดใจออกไปนะคะ ทีนี้เราลองไปดูว่าสถานการณ์และแนวโน้มเป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์หลักสามเหรียญ อาจจะมีการปล่อยให้บุคคลอื่นนะคะ เข้ามามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้นะคะ บุคคลอื่นอาจจะเป็นครอบครัวสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่หรือบุคคลอื่นๆ มันมี energy ของการที่อยากจะมีการคุยเคลียร์นะคะ กันให้ชัดเจนมากกว่านี้นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะ เจ็ดไม้มันเหมือน มีการที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันมาเยอะนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันมาเยอะมากนะ เป็นการต่อสู้ฝ่าฟันที่มันดูเหมือนยังไม่พร้อมนะคะ มีความไม่พร้อมในความสัมพันธ์นี้ แต่ก็ยังอยากจะสู้ต่อไปนะคะ ในอดีตนะ แล้วก็มันเหมือนกับมันมีการที่แบบมีการปิดกั้นด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการบล็อกอะไรแบบนี้นะคะ หกเหรียญ เออ หกดาบนะคะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะมีในเรื่องของระยะทางนะคะ หกดาบแล้วก็ The Chariot เนาะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักระยะไกลนะคะ หรือว่าอะไรที่แบบ เออเรามีความรู้สึกว่ามันห่างเหินกัน นะคะ ห่างเหินห่างไกลกัน หรือมีคนเดินออกไปจากความสัมพันธ์ บางทีอาจจะแบบ ไปไปโดยที่เอ่อไม่ทันได้คาดคิดเหมือนกันนะคะ หรือว่าแบบ เป็นลักษณะที่ มันค่อยๆห่างไกลนะคะ ห่างไกลออกไปทุกทีทุกทีอะไรแบบนี้เนาะ เอ่อความสัมพันธ์นี้อาจจะเคยแบบ เคยเคยเข้ามาอย่าง ไม่ทันได้คาดคิด ไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรเงี้ย แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมาก่อน มันค่อยๆพัฒนาขึ้นมาตามลำดับแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะที่ มีการ มีความรู้สึกที่มี passion ต่อกันนะคะมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมากๆแล้วก็อาจจะมองไปถึงอนาคตด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะแต่ในตอนนี้ทำได้ก็เพียงเหมือนแบบ สืบส่องในเรื่องราวของกันและกันเพราะมีในเรื่องของหนึ่งความห่างไกลสองความห่างเหินสามก็คือแบบอยู่ในพื้นที่ของใครของมันแล้วที่จะเกิดขึ้นนะคะในอนาคตอันใกล้ก็คือเหมือนกับ เป็นช่วงของการต้องพักเบรกพักเบรกพักฟื้นกับความสัมพันธ์นี้บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ เอ่อกับความสัมพันธ์นี้มันดูเหมือนจะต้องหยุดนิ่งไปนะคะหยุดนิ่งเพื่อที่จะไปคิดไปไตร่ตรองนะคะสี่ดาบ อะไรให้มากขึ้นรวมถึงตัวคุณเองเนี่ยเป็นลักษณะที่ ต้องการการตัดสินใจนะคะต้องการการตัดสินใจเพื่อที่จะ ให้ความยุติธรรมกับตัวเองนั่นเองนะสิ่งที่แบบ ในอดีตเราเคยคิดว่าเออมันมันไม่ยุติธรรมสำหรับเราเลยในความสัมพันธ์เนี้ยเพราะนั้นเราก็จะต้องตัดสินใจคืนความยุติธรรมให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวเขาเราก็อาจมีความรู้สึกว่าเขาก็ค่อนข้างสร้างกำแพงกับเราพอสมควรนะคะ ปัญหาก็คือเหมือนกับเขาค่อนข้างเหนื่อยหรือว่า มีความรู้สึกว่ามัน ค่อนข้างยากลำบากในความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะเหนื่อยกับเรื่องที่ว่าต้อง เหนื่อยกับความหวาดระแวงความหึงหวงนะคะที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นั่นเอง ความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ถ้าความสัมพันธ์มันดีจริงๆแล้วคุณอยากไปต่อนะคุณอยากต่อสู้ให้มันได้ชัยชนะมาซึ่งความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ดีมันไปไม่ไหวคุณอาจจะมีความคิดว่าเราก็ต้อง move on ออกไปข้างหน้านะคะ move on ต่อไปนะคะหรือว่าเดินไปข้างหน้านั่นเอง อย่างไรก็ตามนะคะบทสรุปในช่วงนี้ก็คือเป็น The Chariot เนาะ The Chariot ก็คือแบบ ปัญหาอุปสรรคมันเยอะเกินไปนะคะในความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องราวต่างๆเป็นความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาเยอะแยะมากมายที่จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันมันไปให้ได้นะคะ ในเรื่องของระยะทางนะคะก็มาเป็นอันดับต้นๆเลยแล้วก็เรื่องของความแตกต่าง ด้านของอายุนะคะวัฒนธรรมศาสนาประเพณี นะหรือว่าความเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็เป็นเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของสังคมและความคิด นะคะที่มันอาจจะมาทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีความรู้สึกห่างเหินกันไปแยกห่างจากกันนะคะความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์ว่าอาจจะต้องมีการแยกห่างกันสักพักนะ แยกห่างกันสักพักเพื่อที่จะว่าเออจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งมันจะได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะโอเคนี้ก็คือสถานการณ์และแนวโน้มนะคะต่อไปเราจะไปดู ความคิดนะคะ ความคิดความรู้สึกหรือข้อความที่เขาอยากจะบอกกับชาวมิถุนบ้าง เขาอยากบอกว่า I learn a lot along the way เขาได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ช่วงที่คุณและเขาได้ห่างกันเนาะ I never want us to end ก็คือ <coughs> ในที่สุดเนี่ย เขาก็มีความรู้สึกว่า เขาไม่อยากให้เรื่องราวของเราต้องจบลงไปนะ นี่คือความรู้สึกลึกๆในใจเลย ถึงแม้มันจะดูเหมือนมีการห่างไป มีการ เอ่อ มีความรู้สึกว่ามันยากที่ความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อ แต่เขาก็ไม่อยากให้มันจบลงไป I will make things right between us one day เขาจะทำให้เรื่องราวระหว่างเราเนี่ยมันถูกต้องในสักวันหนึ่งนะคะ I'm a better person because of you เพราะว่า คุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เขาทำให้เขาเนี่ยเป็นคนดีขึ้นได้ เพราะคุณหรือว่าทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีนะคะ คุณเป็น เป็นส่วนหนึ่งในการที่ผลักดันเขานะคะ เป็นกำลังใจให้เขานั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะไปดูใน ภาพเหตุการณ์โมเมนต์สำคัญที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงนี้คืออะไรนะคะ ในช่วงอนาคตอันใกล้นะ จะเกิดภาพอะไรขึ้นบ้าง สำหรับชาวมิถุนนั่นเอง The Sun ห้าดาบนะคะ แล้วก็ The Lovers คือเหมือนคุณ พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ หันกลับมารักตัวเอง เพราะว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ในความสัมพันธ์เนี้ยนะ เขามีตัวเลือก นะคะ มีตัวเลือกตัวช้อย มี มีคนอื่นๆที่คบคุยอะไรอย่างนี้นะคะ ในความคิดของคุณนะ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่เลือกสักที แต่ในขณะที่เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าโอเค เอ่อ เขาก็อาจจะมีนะคะ หรือไม่มีก็แล้วแต่เนี่ย เขามีคนเลือกแล้วในใจนะคะ เขามีคนที่เขาจะเลือกแล้วในใจนั่นเองนะคะ นั่นก็คือคนที่เป็นคู่ของเขานะคะ ในที่นี้เนี่ยเป็น energy ของระหว่างคุณกับเขานะคะ The Lovers มันเป็นความรักที่เป็นพรหมลิขิตที่ให้ให้ ให้คุณสองคนได้มาเจอกันนะคะ มีโมเมนต์ดีๆที่ร่วมกันนะคะ คุณกับเขาอาจจะได้ มีโอกาสมีโมเมนต์ที่ดีร่วมกันในอนาคต นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันก็ถูกตรงที่ว่ามันก็อาจจะยังมีในเรื่องของตัวช้อยตัวเลือกอะไรแบบนี้นะคะ หรือมีคนอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ หรือว่ามีปัจจัยอื่นปัจจัยภายนอกนะคะ อาจจะเป็นการงานสังคมอะไรเนี้ยนะคะ เข้ามาให้เลือกระหว่างความรักกับ อีกสิ่งหนึ่งนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะไปดูว่าแล้วลักษณะความรักนะคะ ไปดูเส้นทางก่อน เส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้ตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ Take off a mask Am I good enough?
และ Love Message นะคะ เอาละความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนอาจจะมีในเรื่องของการใส่หน้ากากเข้าหากันอยู่ หรือว่าไม่ได้เปิดเผยความจริง หรือว่ามีการปิดบังซ่อนเร้นบางอย่างนะคะ หรือว่าแม้แต่ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึก อาจจะมีการเปิดเผยความรู้สึกในอนาคต นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยปัญหามันอยู่ที่อาจจะมีคนหนึ่งอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ดีพอสำหรับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ หรือว่ายังไม่พร้อมก็ได้นะ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีข้อความนะคะ ข้อความบางอย่าง ที่จะส่งถึงกันนะคะ มันเป็นข้อความ love message นะคะ เป็นข้อความรัก อาจจะเป็นการทักทายเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่มันก็สร้างความอุ่นใจ สร้างความแบบ ดีใจนะคะ ให้เมื่อมีข้อความนี้ส่งมานะ ต่อไปเราจะไปดูว่าแล้วลักษณะความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้เป็นอย่างไร ลักษณะความรักความสัมพันธ์นะคะ past life relationship no commitment และ love hate relationship นะคะ ลักษณะในช่วงนี้มันอาจจะยังดูคลุมเครืออยู่นะคะ ยังดูคลุมเครือ ยังดูไม่ค่อยแน่นอน และอาจจะมีในเรื่องของความโกรธ นะคะ มันทั้งรักทั้งโกรธ ทั้งรักทั้งเกลียดได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันมีปัญหาหลายอย่างที่รุมล้อมรุมเร้าเข้ามาเนาะ แต่คุณสองคนยังแบบมีจิตใจที่ผูกพัน กันอยู่ เพราะว่าอันเนื่องมาจาก past life relationship นะคะ ก็คือแบบเหมือนในอดีตที่เคยผูกพันกันมานานนะคะ หรือว่าแม้แต่ในอดีตชาติ คุณสองคนอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันนะ เป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกันมาในอดีตชาติได้นั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะไปดูและคำแนะนำที่ Angel จะให้กับชาวมิถุนคืออะไรนะคะ คำแนะนำ It is safe for you to love forgiving and learning นะคะ แล้วก็ trust ความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนกับมันยังติดปัญหาในเรื่องของความเชื่อใจอยู่นะคะ ความเชื่อใจความไว้วางใจซึ่งกันและกันเนาะ อาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์นี้มันจะปลอดภัยไหม มันจะดีสำหรับเราหรือเปล่านะคะ ไพ่ก็บอกว่าโอเค ลองเปิดใจให้กว้างดูนะคะ อืม แล้วก็ลองให้ความเชื่อใจ นะคะ forgiving and learning เนี่ยก็คือลองให้อภัยนะ มันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดมาแล้วในความสัมพันธ์นี้ ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กับมัน นะคะ ปลดปล่อยในสิ่งที่เป็นอดีต นะคะ ลืมเรื่องราวในอดีตที่มันแย่ลงนะคะ แล้วก็ ให้มันเป็นประสบการณ์หรือว่าบทเรียนที่ดีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเอง แล้วข้อสุดท้ายเราไปดู ข้อคิดที่จะให้กับชาวมิถุนในช่วงนี้กันนะคะ ข้อคิดเขาบอกว่า you get, you get what you believe คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเชื่อนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนกับแบบว่าเออถ้าเรา ถ้าเราเชื่อมั่นนะคะ ว่าสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นกับเรา สิ่งดีนั้นจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะ แต่ถ้าเราแบบคิดว่าโอ้เรา ได้รับแต่สิ่งไม่ดี เราเจอแต่สิ่งไม่ดี สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นกับคุณเช่นกันนะ อันละอันนี้ก็คือในข้อคิดนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์การคอมเมนต์นะคะ ติดต่อดูดวงส่วนตัวหรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์ สอนอ่านไพ่นะคะ ไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเข้ามาได้ที่ลิงก์ที่ได้ให้ไว้ด้านล่างนั่นเอง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกด้านแล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ